สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 23 พฤษภาคม 2566 จ้า พบพ้อกันมื้อนี้มีตัวเลขจากแม่ค้าแผงลอตเตอรี่เด้อค่ะ เพิ่นบอกสู่ฟังว่างวดวังหัน ได้หลักเก้ามาตัวเดียวโคโลเขาให้เก้ามาตัวเดียว งวดนี้ได้หลักมาอีกตัวเดียวโคโลแข็งๆคือกันจ้า ไปฟังเลขเด็ดเลขดีเลขดังที่เพิ่นค้นถามหาหลายว่ามีตัวไหนแน่ ก็ยังย้ำคือเก่าเด้อพี่น้อง เป็นแค่แนวทางจ้า ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเยอะๆเด้อ แนวทางจ้ะ ใส่วิ่งวิ่งรูดเลยจ้ะเม็ดเดียวเพิ่นว่าเขาคงวดเพิ่นว่า เป็นเลขหลักเนาะค่ะ ตัวเดียวกับเป็นตาน้ำไปลงทุนอยู่เด้ค่ะ เลขวิ่งตัวเดียวแข็งแข็งโคโล ฟังไปพร้อมๆกันค่ะ ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2566 ไปรับฟังได้เลยจ้า ตัวใดดังวันนี้
ตัวเนี้ยว่าเดี๋ยวงวดเนี้ยติเห็นเขาซื้อ02กันไหม
เอ้า
How much for one?
มาจากไหน 02 902
902 905 902 909
Okay.
โอ้ที่เขาหานะ
908แต่ว่าหลักเก้าน้ำหนาเอาเบิดแต่ว่าบ่มีเก้านะเพิ่นเลยบ่ซื้อ
โอ้คืออาจจะ
ว่าแต่หลักศูนย์นี่เป็นเก้าอันหน่วยสิบร้อยหลักร้อยเป็นเก้านี่เอาเบิด
โอ้
903อันมันออก903เดี๋ยวรหัสของ902 90 908 905 904
สามตัวนี่คักค้นหา
สองตัว
คือว่าอยู่แผงใดนี่เกลี้ยงตับ
เพราะว่ามันเป็นอันเลขเจ้า
จ้า
เจ้าอันเจ้ามันสิมีรหัสของเพิ่น สิเก้าเก้าข้างหน้าตลอด รหัสเพิ่นออกมาหลายเลยรหัสเลยดิ อัน003ก็ออกแล้ว0
จ้า
07ก็ออกแล้ว
จ้า
เงินที่ออกมาว่างั้นเนาะ 06
จ้า จ้า
708 09
Will you have 19?
02
แต่ว่าถ้าน้ำแผงนี่คนมาถามหาหลายที่สุดคือ
No, นะ
902 905 908 904 โอ้
Ja, aber Ah, last time, no? We have 19.
แต่เป็นหลักเก้าเพิ่นเอาเบิดแต่ว่าเพิ่นบ่มักหลักเป็นหลักหน่วยสิบร้อยหลักร้อยเป็นหลักอื่นนะถ้าเป็นหลักเก้าเพิ่นซื้อนะ
จ้าโอ้นี่ด้วยค่ะ
เก้ามันบ่มี
อืม
เออสัญจรอยู่สารคามไปนะก็ว่ามึงเนี่ยบ่ไปเบิ่งสิ
57 27 74 42 84
ที่ไปบ่ไกลตัวเขาออกบรบือไปฮอดเลย
มักตีนางตัวนั้น
ฝันว่าเลขออก52
ฟันว่าเลขเอา52
ที่หนูบอกกับผู้ใดเนาะ
คือเอาใบเดียว คือบ่เอาอีก
พี่ได้สามใบ
คือเอาใบเดียว
สอง
เอาก็มีใบเดียว
ไผว่ามันมีอยู่เห็นอยู่
สุดยุดวะ
ฟันว่าหวยออก52นั่นดิ
25ตัวน่ะ
52มีใบเดียวสูง
52
52ก็เลขงามอยู่เด้
52 25 ตัว
พี่ได้สามใบ
หลักห้าว่าเขาเล่นหลักห้ากันว่างั้นน่ะ
ติ ฝันว่าออก 52
เขาเล่นหลักห้า
ต่องวด แล้วฝันต่องวด
ต่องวด บอกพี่แต่
บ่เอากลับบ่
ก็บ่แน่เด้
กลับไว้
เลขก็ได้
พี่เอากลับตัวหนึ่ง โอ้ย กลับใบหนึ่ง กลับอันนั้นสองใบ
เอาไว้ค่าเพิ่นให้โชค
2552 มันสองตัวนึง
ค่าเพิ่นให้โชค
งามตัว
มันอายุเพิ่นไง
นั่น
2552
ของพี่มันเป็นสามตัวหน้า
งามเนาะ เลขตัวนี้เนาะ
352
แต่ว่ามันกลับซื่อๆ
เออ มันกลับซื่อๆ
แต่ว่าแม่ค้าได้ 53 35 วะ
คือว่าจั่งซั่น
เอาแม่ค้าได้หลักห้าอยู่ แต่ว่าแม่ค้ามัก 353 แต่
คือได้มาหลักห้า
สิเล่น 24 กับ 25
เอางามคัก ได้ 52 25 ได้รางวัลที่ 1 เด้อ 12 ล้าน แบ่งนำ
มาพ่อใหญ่หลาย
แต่ว่าเพิ่นเคยให้เลขมาน่ะ เพิ่นได้หลักห้ากับหลักศูนย์กับหลักเก้า
ติ ปกติได้มา
เพิ่นสิถืกทุกงวดเด้ บางหันเพิ่นซื้อ 99 บ่แม่นถืกหน่อย
อู้
เลข 99
752
ได้มาน่ะ
จ้า
เพิ่นซื้อ 99 ตัวเดียว เอาเพิ่นว่าเล่นเลขตัวเดียวสองตัวนี่ บ่เบิดเงินหลาย
โอ้ ค่ะ
เท่านั้นเพิ่นได้เป็นหลักแสนเนาะ เพิ่นเล่น 99 ตัวเดียวกับมันซื้อ 99 ไว้น่ะ
มา งวดก่อนเพิ่นได้หลักเก้ามา เพิ่นก็ถืก 99 งวดนี้เพิ่นได้หลักห้าตัวเดียว
เออ หลักห้า แต่ว่าลาวว่ามา 53 แน่นอนว่าจั่งซี้
อุ้ย ปาด คือว่าจั่งซั่น
53 ล่าง
คือบ่ออก 52 นี่ ทุกข่อยเอา 52
บ่ ลาวว่ามาห้า แต่ว่าบ่ฮู้ เจ้าแล้วแต่สิจับใส่เอา แต่ว่าลาวว่ามีหลักห้า เลขนะ
จ้า แต่ว่าหลักห้าก็งามเนาะ พูดถึงว่า แต่ว่าเลข
แต่ว่าบางคนก็บอกว่าเก้าพันนี่ถิ่มดอกพะนะ เก้ากับพันนี่เสียดอกพะนะ
อันเลขก็สัญจรนี่ก็เดาใจยากอยู่เด้จ้ะ
มันเป็นรหัสของหม่องเขาไปออกแหม อหย่างศาลากลางคือหยังเขาไปออกนะ ส่วนมากเขาไปออกศาลากลางนี่เนาะ
จ้า
ออกรางวัล
ก็น่าจะอยู่ประมาณละ
แต่ว่ารหัสศาลากลางอยู่ตัวใดบุเนี่ย รหัสกับเพิ่นแหม เบิ่งเขา
แต่ว่าเจ้าได้มาหลักห้าเนาะ
เขาเฟซเบิ่งศาลากลาง
จ้า ค่ะ โอ้
ของพ่อใหญ่
เพิ่นออกนะ อยู่ศาลากลางนะ มันมีรหัสหยัง
จ้า
60 บ่มักบ่ 80 70 นี่
ให้เราเลือกนะ ให้เราเลือกเอา
Baby?
Yeah.
Here, this one.
มีอีกบ่ 27
ข้างบน
เออ สี่แล้วเบิ่งแหม่
นี่
Yes, this one.
แต่เรามัก 127 มีใบเดียวติ
เออ มีใบเดียว
ไปเบิ่งทางเราคน
มี ไปหาเรา 827
Can I have this one?
Yes.
Yeah, this one. Zupfen?
มีใบเดียวอีหลี โอ้ เรามักหนึ่งทั้งหน้า
เอานำกัน
มักหนึ่งทั้งหน้า
27 นี่
No.
นี่เด้อค่ะ ลองให้ฝรั่งเพิ่นดึงตัวเลข งวดว่างหันเพิ่นถืก 99 จ้ะ เพิ่นมักเลข 99 เพิ่นทรงสิดวงดีเด้จ้ะ เป็นแฟนของน้องสาวเทพารักษ์ งวดว่างหันเพิ่นได้ 99 สองใบ งวดนี้เพิ่นมักเนาะค่ะ เห็นเพิ่นดึงเด้อ เพิ่นมักมีอัน 27 นี่ล่ะค่ะ 84 42 เลขจะมีประมาณนี้ที่เพิ่นจับ กะลองนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ดวงเพิ่นดี เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ครั้งแรกเพิ่นก็ถืกโลดแม่จ้ะ วันนี้เพิ่นก็เลยมาจอบแล้วเพิ่นก็มาดึงตัวเลข แต่ตามที่คนขายลอตเตอรี่บอกค่ะ เลขดังก็จะมีประมาณนั้น 902 908 904 ค่ะ เลขประมาณนี้ พวกหลักเก้าอยู่หลักร้อยนี่ก็จะเบิดค่ะ พวกรหัสพระเจ้าอยู่หัวประมาณนี้ก็จะเบิดค่ะ จะเบิดอย่างรวดเร็วเพิ่นว่า คนจะถามหาหลาย แต่เลขหลักที่เพิ่นได้มา 5 ตัวเดียวโคโลเด้อจ้ะ แต่เพิ่นมัก 53 จ้ะ ผู้ที่เพิ่นให้มาคือ 53 ตัวเดียวโคโล งวดว่างหั้นเพิ่นก็ได้ 99 เป็นแสนว่าซั่น กะลองฟังเบิ่งพี่น้อง คันมักกะค่อยจัดจ้ะ สาวบ้านนากะนำมาฝากมาต้อน เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ กะพิจารณาจอบเบิ่งก่อน มักกะจัดโลดจ้า นี่เด้อค่ะ ฝรั่งเพิ่นซื้อเลข มี 84 42 27 57 เพิ่นจะมักเลขประมาณนี้เด้อพี่น้อง ซื้ออย่างละใบสองใบ แต่เพิ่นบ่ได้ซื้อหลายเด้อค่ะ ห้าใบ หกใบ แต่ว่างวดว่างหั้นเพิ่นได้ 99 สองใบจ้ะ ลองเบิ่งค่ะ สาวบ้านนานำมาเป็นแนวทางจ้า สำหรับตัวเลขแม่ค้าลอตเตอรี่เพิ่นให้มาตัวเดียวโคโลคือ 53 เด้อจ้ะ ผู้ใดมักสามารถวิ่งรูดได้เลย 5 ตัวเดียวแข็งๆ โคโล ว่างหั้นเพิ่นได้ 99 เป็นแสน กะพิจารณาเบิ่งค่ะ อันนี้เป็นความเว้าของแม่ค้าลอตเตอรี่เด้อ เพิ่นถืกคู่งวดว่าซั่น คันว่างวดนี้เข้าบ่เข้าจั่งใด หรือว่าถืกอีก สาวบ้านนากะจะนำหาแม่ค้าขายลอตเตอรี่คนนี้จนได้ล่ะจ้ะ เพราะเพิ่นอยู่วัด สาวบ้านนาฮู้หม่องเพิ่นอยู่ค่ะ จะนำมาฝากมาต้อนคือเก่าเนาะ เอาค่ะ มาคลิปนี้อย่าลืมเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กิ้งๆ เป็นกำลังใจให้นำค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ